รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมพิธีอุปสมบท พระจำนวน เก้า รูป และแม่ชีจำนวน หนึ่งร้อย ท่าน พิธีนี้เป็นบุญใหญ่ เริ่มต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราไปชมภาพและบรรยากาศกิจกรรมพิธีอุปสมบทในวันนี้ได้เลยค่ะ
เจริญพรศรัทธาสาธุชน เจริญพรคณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามาร์คส่องโลกและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย กัลยาณมิตรคือที่สุดแห่งพรหมจรรย์ เมื่อพระอาจารย์ได้เดินทางมาถึงวัดพระวรราชาธิดามาส ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรของโยมพ่อด็อกเตอร์ อภิรัตน์เศรษฐีรุ่งโรจน์ แล้วก็มาเจอหลวงพ่อพระครูภาวนามงคล ด้วยความเป็นกัลยาณมิตรของสองท่านนี้ ทำให้โครงการบวชพระ สิบเอ็ด รูป บวชชี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านเกิดขึ้นได้ แล้วก็ด้วยบรรดาความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ในการจะสร้างบารมีให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมของกลุ่ม คณะศิษยานุศิษย์ เจริญจิตภาวนามาร์คส่องโลกก็ได้ช่วยกันประกาศข่าวบุญนี้ เราใช้เวลาประกาศ เจ็ดวันนะ เราก็ได้พระ มาบวชแล้วก็ชีมาบวช ตามที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระวรราชาธิรัตนมาถแห่งนี้ ที่จะได้สร้างบารมีต่อๆไปอีกนะ แล้วเราก็จะใช้สถานที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ สูงที่สุดนะแล้วก็เป็น เอกลักษณ์หรือเป็นตัวอย่าง ในการที่จะ ช่วยสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยตัวของเราเอง คือ เรายังไม่ต้องคิดว่าเรา จะมีทรัพย์มากมายแค่ไหน แต่เราใช้ทรัพย์ที่เรามีค่ามากมายมหาศาลติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเนี่ยคือร่างกายของเรา นำมาอุทิศเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ฝึกตัวเองให้ มีจิตใจที่ผ่องใส ละชั่วทำดีทำใจผ่องใส ตามหลักของพระพุทธศาสนาให้ได้ อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเราได้ สร้างบุญสร้างบารมีไว้ ด้วยตัวของเราเองไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไร เนี่ยก็เป็นหลักคิดง่ายๆ ช่วงนี้พระอาจารย์ก็จะ ชวนบวชเรื่อยไป ถือว่า ชุดแรกเนี่ยได้บวชไปแล้ว ถ้า ผู้หนึ่งผู้ใดเห็น ภาพเห็นโครงการนี้ ต้องการที่จะอุทิศตนมาเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาเพื่อตอบแทนคุณของพระรัตนตรัย เราก็ติดต่อเข้ามาได้ เจริญพรขอขอบพระคุณ พระคุณเจ้าทุกๆรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนามงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิจิตรวราลังการพระผู้เป็นอุปัชฌาย์ แล้วก็พระคุณเจ้าทุกๆรูปที่ได้มาร่วมพิธีรวมถึงแม่ชีทุกๆท่าน และญาติโยมทุกๆคน รวมถึงโยมที่เป็นอุปถากสำคัญคือ โยมพ่อ ด็อกเตอร์ อภิรัตน์เศรษฐีรุ่งโรจน์และครอบครัว รวมถึงหมู่ญาติมิตร และผู้ที่มีส่วนในโครงการนี้ทุกๆคนเลย เจริญพร
ช่วงคติธรรมนำเที่ยว
คำคมวันนี้ อย่าเดินวนเหมือนนาฬิกา แต่จงเดินหน้าเหมือนปฏิทินครับ
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ
วัดสิงห์ วัดโบราณ บ้านสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดสิงห์ เป็นวัดโบราณที่ก่อสร้างในสมัยอยุธยา ตอนกลาง เป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญของบ้านสามโคก สร้างมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
และวัดนี้ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำละครย้อนยุคอีกหลายเรื่องด้วยค่ะ
พระอุโบสถ เป็นอุโบสถเก่าแก่ วัดสิงห์วัดโบราณ ณ บ้านสามโคก จังหวัดปทุมธานี สร้างสมัยอยุธยาตอนกลาง มีการบูรณะครั้งใหญ่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นอาคารที่ใช้ในการทำสังฆกรรม ประกอบด้วยกำแพงแก้วล้อมรอบ ด้านในกำแพงก่อเป็นช่องสามเหลี่ยม พื้นที่โดยรอบปูด้วยศิลา ทางเข้าทำเป็นซุ้มโครงก่ออิฐแบบกูบช้าง ทางด้านหน้าและด้านหลังศิลปะแบบอยุธยา มีเรื่องเล่าขานในอดีตบันทึกไว้ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ถึงการอพยพมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่อาศัยของชาวรามัญ หลายยุคหลายสมัย ณ บ้านสามโคกวัดสิงห์ เพื่อให้พระภิกษุที่อพยพหนีศึกพม่ามา พร้อมกับชาวมอญได้จำพรรษา
ความรู้สึกของน้องแบงค์ที่ได้มาวัดสิงห์ในวันนี้ คือวัดสิงห์เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากเลยครับ
ที่นี่มีโบราณสถานเก่าแก่มากมาย ถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
สำหรับสายบุญที่มีความสนใจในประวัติศาสตร์ มาที่นี่รับรองว่าได้อิ่มบุญกลับบ้านไปเลยค่ะ
วัดสิงห์ถือเป็นวัดเก่าแก่ที่ควรมาทำบุญและศึกษาในประวัติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาววรันออนสมปัตค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบนะคะเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเกษตรแปลงใหญ่ประจำตำบลอบตท่ามะนาวค่ะ ก็คือในส่วนของเจี๊ยบนะคะที่ดูแลเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับงานด้านเกษตรของพื้นที่ตำบลท่ามะนาวทั้งหมดค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นงาน Field Day ค่ะ เป็นการเหมือนเอ่อเปิดฤกษ์เบิกชัยนะคะ ในการเริ่มต้นฤดูการผลิตครั้งใหม่ในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวเกษตรกรนะคะ ของในอำเภอชัยบาดาลมาร่วมกันเปิดงานค่ะ เรานะคะก็จะมีเครือข่ายนะคะ ร่วมกันในหลายส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ในส่วนงานของภาครัฐนะคะ ก็จะมีอบตท่ามะนาวนะคะ หน่วยงานกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะพัฒนาที่ดินพลังงานจังหวัดนะคะก็อีกหลายเครือข่ายที่ร่วมกันส่วนในของเอกชนนะคะก็จะมีของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็รวมถึงเครือข่ายด้านนอกที่มาช่วยในหลายๆเรื่องทำให้การทำงานของเราราบรื่นแล้วก็มีหน่วยงานมาสนับสนุนเรื่องเงินทุนค่ะตอนนี้ก็กำลังดำเนินกิจการต่อเนื่องนะคะก็ยังกำลังจะต่อยอดเรื่องเครือข่ายแล้วก็ผลักดันผลผลิตในแปลงของเรานะคะไปสู่ตลาดในระดับ Modern Trade แล้วเราก็รวมถึงการแปรรูปการผลิตนะคะเพื่อกระจายตลาดแล้วก็เป็นการดึงดูดเยาวชนแล้วก็คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานที่บ้านด้วยอะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของเราค่ะ
โซลาร์เซลล์ลอยน้ำเอาไปใช้ประโยชน์อะไร
โซลาร์เซลล์ลอยน้ำตัวนี้นะครับ
สูบน้ำขึ้นจากบ่อขึ้นมา
ใช่ครับ แต่ว่าเหตุผลที่เอาไปลอยน้ำก็คือจะช่วยให้แผงครับไม่ไม่ไม่ร้อนเกินไป
อืม
เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ถ้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาจะผลิตกระแสไฟได้ดีที่สุด
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น ก็เปอร์เซ็นต์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะ drop ลงแต่ว่าก็ drop ลงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่จะเห็นผลคือที่เป็นโซลาร์ฟาร์มเยอะๆนะครับ
ก็สมมติว่าเราทำโซลาร์ฟาร์มไว้ตากแดดเยอะๆเนี่ยความร้อนมันเกินป่ะ
ความร้อนเกินอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็ผลิตได้ครับ
โหลดโหลดไหม
ผลิต ก็ลงนิดหน่อยครับ
ลมพัดไปพัดมามันก็ระบายความร้อน
แต่เราก็ไปใส่ในน้ำไว้ก็คือเพื่อให้แผงมัน
ข้างล่างมัน
ได้รับ
ชื้น
ได้รับความความเย็นนะครับแล้วก็เราก็จะจัดการพื้นที่คืออย่างบ้านเรามีพื้นที่น้อยนะครับเราก็เอาเรามีสระน้ำเราก็เอาแผงไว้ไว้ในน้ำข้างบนเราก็สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้อย่างเพาะปลูกหรือว่าจะสร้างอาคารเก็บพืชผลทางการเกษตรหรือจะเก็บปุ๋ยเก็บอะไรอย่างนี้ได้ครับก็จะไม่ไม่ไม่มาเปลืองเนื้อที่นะครับ
ถ้าในระบบโซลาร์ฟาร์มหลังคา solar roof เนี่ยเขาจะห่างกันครึ่งนิ้ว
ครับเพื่อให้ให้อากาศมัน
คือเวลาฟ้าผ่าแล้วมันไม่พังหมด
ครับ
มันพังเป็นแผงๆมันโดนเคยมีฟ้าผ่า
ครับที่นี่ก็มีก็โดนเหมือนกันครับโดนฟ้าผ่าไปแต่ว่าแผงไม่เป็นไรแต่ว่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เสียครับอินเวอร์เตอร์พัง
ครับก็ภายในโรงเรือนนี้นะครับก็จะเป็นการทำงานโดยใช้การให้น้ำเนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับเราใช้ตรวจวัดว่าเขาต้องการความชื้นเท่าไหร่ถ้าความชื้นมากเกินไปเนี่ยผักเขาก็จะเน่าจะเสียได้นะครับส่วนอุณหภูมิเนี่ยครับเราใช้วัดความอุณหภูมิภายในโรงเรือนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติภายในโรงเรือนเนี้ยอุณหภูมิมากจนเกินไปผักก็จะอาจจะใบไหม้หรือว่าเฉาตายได้เหมือนกันนะครับโดยระบบในแอปพลิเคชันนะครับจะมีอยู่สองระบบก็คือจะเป็นอัตโนมัติกับควบคุมด้วยตนเองนะครับว่าผักชนิดนี้เขาต้องการค่าความชื้นสูงสุดที่เท่าไหร่ แล้วก็ถ้ามันต่ำจนเกินไปเราก็สั่งให้น้ำไหล ถ้าสูงสุด พอน้ำเปิดไหลเสร็จแล้วนะครับ ตอนต่ำ พอถึงจุดสูงสุดที่เราตั้งค่าไว้เขาก็จะปิดน้ำเองอัตโนมัติครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็น เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินนะครับ เพื่อที่ไม่มีที่ดินเพาะปลูกของตนเอง
อืม
ก็ให้เข้ามาทำในพื้นที่ตรงนี้ใช่ครับ ไม่ต้องเช่าครับ
ต้องเช่าให้ปลูกฟรีเลย
ให้ปลูกฟรี พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่วัดนะครับ เป็นป่าช้าเก่าของวัดนะครับ
อ๋อ
ก็ เมื่อก่อนเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นคลอง
เดี๋ยววัดเราเอาบ้างอะ
เป็นคลองใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ขุดแก้มลิงเอาดินมาถมไว้
อืม
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
แล้วก็ขุดแก้มลิงเอาดินมาถม ปรับพื้นที่เอาใส่สารปรับปรุงดินแบ่งพื้นที่ให้เกษตรกรได้ทำก็คือคนละสองงาน
ระวังเหยียบพริกนะระวังเหยียบพริก
คนละสองงานสองงานครับ
ครับ ผมนายสุชาติกลิ่นทองหลาง เกษตรจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เนี่ยมาได้มีโอกาสมาร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะครับหรือที่เรียกว่า Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่ ตำบลท่ามะนาวนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ สำหรับการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อเริ่มต้นการผลิตในฤดูกาลใหม่เนี่ย เราก็จะทำกันทุกปีนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าที่ ตำบลท่ามะนาวนี้นะครับเป็นแปลงเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็จะ ได้ลงมาสำรวจว่าศูนย์ถ่ายทอดแห่งนี้เนี่ยมีความต้องการ เทคโนโลยีอะไรนะครับเพื่อที่จะ นำมาถ่ายทอดให้กับ พี่น้องเกษตรกร นะครับในกลุ่มแล้วก็ นำไปขยายผลให้พี่น้องได้ใช้ในการทำการเกษตร ของตนเองนะครับเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะครับโดยที่ในปีนี้นะครับเนื่องจากนโยบายของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของการตลาดนำการผลิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่ง ก็ในแปลงแห่งนี้นะครับซึ่งก็ มีพร้อมนะครับในเรื่องของการตลาดนำการผลิตเนี่ยทาง กลุ่มของเราเนี่ยที่ตำบลท่ามะนาวที่ผลิตพืชผักเนี่ย เเรา มีผลผลิตที่เพียงพอนะครับแล้วก็มีตลาดนะครับที่เพียงพอกับ ปริมาณผลผลิตนะครับที่จะออกสู่ตลาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ เนี่ยเรามี โรงเรือนนะครับที่เป็นโรงเรือนอัจฉริยะนะครับที่ สามารถควบคุมนะครับ ปริมาณความชื้นในดินนะครับ มีการให้น้ำตรงกับความต้องการน้ำของพืชนะครับซึ่งก็จะทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพนะครับตรงตามกับกับความต้องการของตลาดนะครับแล้วก็สามารถขายได้ไม่เพียงพอ กับความต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ย เทคโนโลยีที่เรา นำมาให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางปตท.ด้วยนะครับในการที่จะนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตของตัวเองแล้วก็ทำให้ ผลผลิตของตัวเองมีคุณภาพ นะครับทั้งด้านการตลาดก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของ เกษตรกรนะครับอยากจะฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับได้ซึ่งได้มาเรียนรู้ ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นการผลิตฤดูกาลใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับได้นำ เทคโนโลยีที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับไปใช้ไปประยุกต์ใช้นะครับกับการทำการเกษตรของตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในการที่จะทำการเกษตรของตนเองครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมตำบลท่ามะนาวนะครับวันนี้เป็น วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนะครับเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือว่า Field Day นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้มีโครงการนะครับกระท่อมปันสุขรับทรัพย์เข้ามาร่วมโครงการนะครับจากบริษัทกลุ่มมิตรภาพนะครับร่วมกับทางบริษัทแปลงใหญ่ผักท่ามะนาวนะครับโดยเรานำกระท่อมนะครับขนาด ห้าเซนและก็เจ็ดเซนนะครับเข้าร่วมโครงการโดยเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับก็คือเสียค่าสมัครแรกเข้า สี่สิบบาท นะครับ สี่สิบ บาทเกษตรกรจะได้ต้นกล้าหนึ่งต้นนะครับราคา แปดสิบ บาท ไปปลูกเป็นเวลา สี่ ปีนะฮะที่ทางกลุ่มจะเก็บคืนครั้งละ ยี่สิบ บาทนะครับต่อปี จนครบ สี่ ปีก็คือ แปดสิบ บาทนะครับเป็นกระท่อมปันสุขนะครับในส่วนนี้นะครับนอกจากที่ให้เกษตรกรในราคาที่ถูกแล้วก็ สามารถ ชำระผ่อนส่งได้นะครับเรายัง ให้กับกลุ่มคืนซึ่งจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับที่รวมตัวกัน ไม่น้อยกว่าร้อยคนนะครับเข้าร่วมโครงการ ในยี่สิบบาทที่เก็บต่อปีเราจะคืนให้กลุ่มวิสาหกิจอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคืนให้สิบบาทนะครับนอกจากนั้นบริษัทเราจะรับซื้อใบกระท่อมคืนในราคาขึ้นลงตามวิถีการตลาดนะครับ
กระท่อมที่จะแจกจ่ายให้กับสมาชิกนี่ก็จะเป็น ความสูงขนาดเจ็ดเซนถึงสิบเซนนะครับเกินสิบเซนขึ้นไปนะครับ แล้วใบเนี่ยฮะใบกระท่อมนะครับที่เรารับคืนจากกลุ่มเกษตรกรนี่เราจะมีการแปรรูปเป็นใบสดนะฮะนายกลองโชว์ใบสดนะฮะนี่คือใบสดนะครับแล้วก็มีใบแห้ง ใบแห้ง แต่เราก็จะมีการ บดนะฮะจากใบสดบดมาเป็นผงเป็น ใบแห้งที่เอามาไว้ทำเป็นชานะครับผมหลากหลายรูปแบบนะครับผมนี่ก็คือกลุ่มของเราครับกลุ่มมิตรภาพ กระท่อมกลุ่มมิตรภาพของทางโครงการที่จัดขึ้นมาวันนี้นะครับกับทางอบต.ท่ามะนาวของท่านนายกวสันต์นวลชัยแล้วก็พี่อของเรานะครับ
ถ้าถ้าสนใจนะครับในเรื่องของกระท่อมเนี่ยทางบริษัทแปลงใหญ่ท่ามะนาวร่วมกับกลุ่ม มิตรภาพจากห้วยบงเนี่ยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่อบต.ท่ามะนาวครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก นะครับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับท่ามะนาวจะเป็นศูนย์รับทั้งเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องของการเพาะกล้าและก็เรื่องของการซื้อใบคืนทั้งหมดนะครับผม
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง